I dream of a life where we don't have to fight and the monster inside can stay sleeping. Yes, and these feelings and these
The White Tiger ของ Marvel ครับเป็น character ที่ว่าสำคัญมากเลยสำหรับ Marvel ครับแล้วก็ผมพูดถึง White Tiger คนแรกเลยครับ Hector Ayala ครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับทำไม character นี้สำคัญนะครับ เพราะว่า character คนนี้ครับ Hector Ayala ครับเป็น first Latino superhero ของ Marvel ด้วย แท้ๆเลยครับของ Marvel ครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่มีใครที่ว่าเป็น superhero ที่ว่ามาจาก Puerto Rico มาก่อนนะครับแต่ว่า Hector Ayala ครับเป็น character ที่ว่ามาจาก Puerto Rico แล้วก็เป็น Latino ด้วยนะครับที่ว่า เป็น character ที่ว่า Marvel สร้างมาจากแรกๆเลยครับที่ว่าถือสัญชาติ Puerto Rico ครับ โอเค พูดถึงคนที่ว่าดีไซน์ character เนี่ยที่ว่าสร้างมาครับก็ชื่อ George Perez แล้วก็ Bill Mantlo ครับแล้วก็ George Perez นะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ โดยที่ว่าเขาสร้างดีไซน์นี้แล้วก็สัญชาติของตัวเองเขาของตัวเองเขาก็เป็นคนที่ว่ามาจาก Puerto Rico เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาก็เองเขาเป็นลาติโนเหมือนกันนะครับเขาก็ใช้โดยที่ว่าเขามีประสบการณ์ที่ว่าอยู่ในบริเวณของเขาอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็ใช้การที่ว่าเอาดีไซน์ของพ่อแม่ของเขาและทางญาติของเขาครับเพื่อที่ว่าเอาดีไซน์นี้ครับ inspiration ครับมาสร้างครอบครัวของ Hector Ayala ครับอย่างเช่น น้องสาวพี่สาวแล้วก็พี่ชายแล้วก็น้องชายแล้วก็ทางญาติของ Hector Ayala เลยครับที่ว่าสร้างมาใน comic book ครับหนังสือการ์ตูนนะครับเป็นสิ่งที่ว่าน่าสนใจมากเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับ Hector Ayala ครับก็ปรากฏในหนังสือการ์ตูนของ Deadly Hands of Kung Fu ครับในเบอร์ 19 ครับใน issue 19 ครับ ของ Marvel ครับในประวัติแรกๆเลยของ Hector Ayala ครับ Hector Ayala เขาก็เจอสร้อยอันหนึ่งครับที่ว่าเป็น The Tiger Amulet นะครับแต่ว่าเจ้าของคนเก่าครับ The Tiger Amulet นะครับความจริงแล้วก็คือ 3 คนนะครับ The Sons of the Tiger ครับที่เขาเรียกกันครับแล้ว The Sons of the Tiger ครับเป็น 3 คนนะครับ แล้วก็ ความจริงนะครับ The Tiger Amulet ก็ไม่ได้เป็นสร้อยเดียวครับมันเป็น3สร้อยครับที่ว่ามันแต่ที่มันเป็นแบ่งที่ว่าแยกกันนะครับและ3คนเนี่ยครับ The Sons of the Tiger เขาก็ใส่3ชิ้นนี้ไว้ครับมาก่อนนะครับแต่ว่าจะเล่าอย่างสั้นๆเลยครับ The Sons of the Tiger ครับเป็นการที่ว่าเป็นนักเรียนที่ว่ามีอาจารย์คนหนึ่งครับแล้วก็ อาจารย์คนนี้ก็จะฝึกในการศิลปะการต่อสู้ในลูกศิษย์ของเขาครับใน Sons of the Tiger ครับแล้วก็พออาจารย์ของเขาเสียชีวิตไปครับ อาจารย์คนนี้ครับก็จะให้สามสร้อยนี้ให้ลูกศิษย์ของเขาครับ The Sons of the Tiger ครับแต่ว่า The Sons of the Tiger ครับก็ไปแก้แค้นอาจารย์อะไรมาเนี่ยครับแล้วก็พอมันมีช่วงเวลาหนึ่งตอนที่ว่า The Sons of the Tiger สามคนนี้ครับมาทะเลาะกันเองแล้วก็แตกแย่งกันแล้วก็เอาสร้อยอันนี้ครับสามชิ้นนะครับไปทิ้งกันเลยครับ แล้วก็พอดีครับ Hector Ayala ก็เจอสร้อยอันนี้ครับ The Tiger Amulet นะครับ แล้วพอแล้วไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับ Hector Ayala ครับพอเขาเอาสร้อยอันนี้สามชิ้นนะครับมาประกอบเป็นอันหนึ่งครับ The Tiger Amulet นะครับ เขาก็เจอสิ่งหนึ่งแปลกๆมากเลยครับ เขาสามารถที่ว่าจะแปลงร่างเป็น The White Tiger ได้เลยครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับโดยที่ว่าเขาแปลงร่างเป็น The White Tiger ครับ เขาก็จะมีพลังด้วยครับ อย่างเช่น strength speed stamina agility ความอดทนแข็งแรง แล้วก็อยู่ใน peak ของเขาเลยครับ ที่ว่า มากกว่ามนุษย์ด้วยกันครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับ โดยที่ว่า hectorayala ครับ เขาไม่ได้มีการที่ว่ารู้จักในการศิลปะการต่อสู้หรือว่าฝึกในการวิชาการต่อสู้ครับ แต่ว่าโดยที่ว่า สร้อยอันเนี้ยครับที่ว่าเขาถือครับ เขาก็มีเขาสามารถที่ว่าจะมี skill การที่ว่าวิชาการต่อสู้ด้วยครับ เพราะว่า The Sons of the Tiger ครับ รู้จักในวิชาการต่อสู้ด้วยครับที่เขาฝึกมาก่อนนะครับ แล้วก็สร้อยอันเนี้ยครับก็จะมี memory ด้วยครับ เป็นสิ่งที่ว่าน่าสนใจมากเลยครับ แล้วก็ hectorayala ก็กลายเป็น ฮีโร่ครับ The White Tiger ครับ ไม่ใช่แค่นั้นเดียวครับ ตอนแรกครับที่ว่าเขาเป็น White Tiger ครับก็จะใช้ ในความสามารถที่ว่าเขาเป็น superhero ในทางดีครับเขาปกป้องคนที่ว่าอ่อนแอกับเขาแล้วก็คนที่ว่าโดนปล้น หรือว่าสู้กับคนที่ว่าเป็นพวกมาเฟีย หรือว่าเป็นโจรอะไรมาเนี่ยเขาจะพยายามที่ว่าจะทำความดีแล้วก็สู้ในบริเวณของเขาอะไรประมาณนี้เพื่อที่ว่าปกป้องคนที่ว่าอ่อนแอด้วยครับ The White Tiger ครับเขาอยู่ในระดับของ Street Level ครับ ไม่ได้มี skill ที่ว่ามากมายอะไรมาเนี่ยครับแต่ว่าเขา จากที่ว่าจะทำจังที่ที่สุดแล้วอะไรมาเนี่ยครับ นอกจาก hectorayala จะสู้กับ gang มาเฟียหรือว่าโจรนะครับ ก็จะมีในชีวิตแรกๆของเขาที่ว่าเขาจะเป็น superhero ครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ว่าง่ายสำหรับเขาเลยครับ เพราะว่าในแรกๆของเขาเขาก็จะโดน The Prowler ครับ โจมตีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า The Prowler ครับคิดว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ ฆ่า Manuel Lopez ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับ นอกจาก The Prowler ครับ Jack Hart ครับก็จะพยายามที่ว่าจะฆ่า The White Tiger เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Jack Hart เขาคิดว่า hectorayala เป็นคนหนึ่งที่ว่าฆ่าพ่อของ Jack Hart นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับ Detective Angelo แล้วก็ Blackbird ครับ แล้วก็ น้องสาวของเขาครับ Ava Ayala ครับเขาก็ไป พยายามที่ว่าจะคุยกับ hectorayala ครับ พี่ของเขาครับที่ว่าอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับ ฟิลิปโปอายาลาครับที่ว่าอยู่หายตัวไปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เฮกเตอร์ครับเขาก็เปิดเผย ฐานะจริงของเขาครับที่ว่าเป็น White Tiger ครับ แต่ว่าในประวัติของ hectorayala White Tiger ครับเขาจะมีการที่ว่าจะ team up กับ superhero คนอื่นด้วยครับ อย่างเช่น Iron Fist แล้วก็ Shang-Chi นะครับแล้วก็สามคนนี้ครับในเรื่องของ Deadly Hands of Kung Fu ครับเขาพยายามที่ว่าจะ take down the evil corporation นะครับที่ว่าเป็นบริษัทที่ว่าทำธุรกิจไม่ดีครับที่ว่าจะพยายามที่ว่า take down เยอะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับ พี่ชายของ Hector Ayala ครับก็เป็นสมาชิกของในบริษัทนี้ด้วยเหมือนกันนะครับที่ว่าทำธุรกิจไม่ดีด้วยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับโดยที่ว่า Hector Ayala เป็นคนหนึ่งที่ว่าเป็นนักศึกษาเป็น students นะครับของ University ครับเขาเจอพีเตอร์พาร์คเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการที่ว่าสนิทกับ พีเตอร์พาร์คด้วยครับระหว่าง Hector Ayala แล้วก็พีเตอร์พาร์คครับแต่มีเป็นเพื่อนที่ว่าสนิทกันด้วยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับสองคนนี้ครับเช่น White Tiger แล้วก็ Spider-Man ครับก็จะมีการที่ว่า team up กันด้วยครับแล้วก็จะสู้กับศัตรูคนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Light Master ด้วยครับ แต่ว่าในประวัติของ Hector Ayala ครับโดยที่ว่าก็เป็น superhero ไปเรื่อยๆครับแล้วก็มี team up คนนี้แล้วก็สู้กับโจรอะไรประมาณนี้ครับแต่มีช่วงหนึ่งที่ว่าเป็นสำหรับที่ว่าเลวร้ายสำหรับเขามากเลยครับ เพราะว่า ฐานะจริงครับก็เปิดเผยสำหรับทั่วโลกเลยครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวของ Hector Ayala ครับ The White Tiger ครับอยู่ในภาวะที่อันตรายมากเลยครับเพราะว่าจะมีหลายคนนะครับที่ว่าไม่ชอบ The White Tiger ครับอย่างเช่นพวกโจรอะไรประมาณนี้ครับแล้วโดยที่ว่าฐานะจริงครับเปิดเผยครับ ก็จะมีกลุ่มอันหนึ่งครับที่ว่าไปทำร้ายครอบครัวพ่อแม่ของ Hector Ayala เลยครับจนที่ว่าเขาเสียชีวิตไปเลยครับเป็นสิ่งที่ว่าที่เลวร้ายสำหรับ Hector Ayala มากเลยครับ แล้วก็ Hector Ayala ครับหลังจากเหตุการณ์นี้ครับเขาตัดสินใจว่า เลิกที่จะเป็น superhero The White Tiger ครับแต่ว่าก็ไม่นานครับ Hector Ayala ก็ตัดสินใจว่าที่ว่าจะกลับมาเป็น White Tiger อีกทีหนึงครับเพราะว่าสร้อยคอ The Tiger Amulet ครับก็จะมีพลังงานที่ว่าจะเรียกเขากลับมาเป็น The White Tiger อีกทีนึงครับเพื่อที่ว่าจะปราบโจรอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า Hector Ayala ครับก็จะเห็นมีการปล้นอันหนึ่งนะครับที่เราเห็นนะครับเราพยายามที่ว่าจะเข้าไปยุตินะครับ แล้วก็พอที่ว่าเขาเข้าไปขัดขวางครับก็จะมีตำรวจคนหนึ่งที่ว่าเสียชีวิตไปครับและเหตุการณ์อันนี้ครับ ทำให้เขาโดนจับไปเลยครับแล้วก็ Matt Murdock ครับก็เป็นทนายสำหรับ Hector Ayala ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวครับแม้ว่า Matt Murdock ครับพยายามที่ว่าจะ มากขนาดไหนครับที่ว่าจะแสดงว่า Hector Ayala เป็น The White Tiger พยายามที่ว่าจะปกป้อง ราษฎร คนที่ว่าอ่อนแออะไรมานี้เขาเป็น superhero แล้วตำรวจที่ว่าเสียชีวิตไปเขาเป็นสิ่งที่ว่าอุบัติเหตุนะครับที่เป็นสิ่งที่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะทำครับ แต่ว่าโดยที่ว่าเป็นการที่ว่า corruption นะครับ แล้วก็จะมีตำรวจที่ว่าไม่ดีด้วยครับเรามีหลายคนที่ว่าจะเกลียด The White Tiger ครับ ศาลก็ตัดสินใจว่า ให้ White Tiger โดนลงโทษครับแล้วก็เข้าในคุกเลยครับแล้วก็ สำหรับ Hector Ayala ครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเลวร้ายมากเลยครับ เพราะว่าสำหรับเขาครับเข้าในคุกครับเป็นการที่ว่าตายของเขาเลยครับ เพราะว่า เขาเข้าในคุกครับโดยที่ว่าเขาเป็น superhero ครับก็จะมี หลายคนนะครับเยอะมากมายที่ว่าไม่ชอบเขาครับ แล้วก็สำหรับเขาครับเป็นสิ่งที่ว่าตายเลยครับ โดยที่ว่าศาลเขาตัดสินใจแบบนี้ครับทำให้ hectorayala ครับอยู่ในภาวะที่ว่าขาดสติเลยครับ โดยที่ว่าเขาเศร้าโมโห แล้วก็ว่าแมตต์เมอร์ดอกด้วยครับ ที่ว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ ที่ว่าแมตต์เมอร์ดอกต้องการนะครับ แต่ว่าผลที่ออกมาครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเขาไม่อยากจะ เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะเจอเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อย่างเดียวครับ hectorayala ครับก็หยิบปืนของคนหนึ่งมาครับ แล้วก็ พยายามที่ว่าจะ หนีออกจากศาลนะครับ แต่ว่าพอเขาหนีออกจากศาลนะเขาโดนล้อมครับ แล้วก็โดนยิงไปเลยครับ แล้วก็เสียชีวิตเลยครับ ถึงตอนนั้นเลยครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยครับ hectorayala The White Tiger ก็เสียชีวิตไปครับ หลังจากนั้นจากเหตุการณ์เนี้ยครับก็จะมี The White Tiger คนอื่นด้วยครับที่ว่าจะเป็น White Tiger ต่อครับ อย่างเช่น หลานสาวของเขาครับ Angela Del Toro ครับหรือว่าอาวาอายาลาครับที่ว่าเป็นน้องสาวของเขาครับ yeah อันนี้ก็เป็น ประวัติของ The White Tiger ครับ character คนนี้ครับผมรู้สึกว่าสนใจมากเลยครับผมรู้สึกว่า character คนนี้มี potential อย่างเยอะมากเลยครับแต่ว่าเสียดายครับที่ว่า Marvel เขาไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ character อย่างเช่น The Hector Ayala เยอะกว่านี้เลยครับผมรู้สึกว่า สมมติว่าMarvel เขา สร้างพัฒนา character เยอะมากกว่านี้ครับ อย่างเช่น ก็ team up กับ The Black Panther ครับรู้สึกว่ามันเสียโอกาสมากเลยครับที่ว่า เราไม่เคยเห็น Hector Ayala team up กับ Black Panther อะไรมาเนี่ยครับ แต่ว่าก็เสียดายอย่างเดียวครับ แต่ว่า ล่าสุดนี้ The White Tiger เข้าใน Daredevil Born Again ด้วยครับในซีซั่น1ครับใน episode 1 2 3ด้วยครับ แล้วก็ ใน episode ตอน3เขาก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีการที่ว่าเปลี่ยนแปลงด้วยครับ เพราะว่าในเรื่องนั้นนะครับศาลก็ตัดสินใจว่าเขาเป็นคนที่ว่าบริสุทธิ์ด้วยครับ แต่ว่าในตอนจบเขาโดนสังหารนะครับ ที่ว่า มีคนหนึ่งที่ว่ามี The Punisher logo แล้วก็ยิงหัวของ The White Tiger ครับเป็นการจบที่ว่าไม่ดีเลยครับ ผมหวังว่าไม่รู้สิว่าในหนังสือการ์ตูนใน comic book ครับ The White Tiger จะกลับมาเมื่อไหร่อีกทีนะครับ แต่ว่าผมหวังว่า โดยที่ว่า character นี้ก็จะเริ่มจะมีคนสนใจกลับมาครับ ก็หวังว่าในอนาคตหน้าผมอยากจะให้ character คนนี้กลับมาอีกทีนึงครับ The Hector Ayala ครับ The White Tiger ครับ